มาเด้อมาเด้อตอนนี้เราอยู่ที่ท่าฝรั่งนะคะ ทุกคนค่ะบรรยากา
ท่าฝรั่งแขวงคำมวน
ศริมน้ำเลย
อุ้ยเสียงกรอบมากเลย
หมูกรอบอร่อยมากน้ำจิ้ม
นี่เป็นน้ำจิ้มจังได
รส มันออกมันๆหวานๆน้ำจิ้มถั่ว
อยู่ สปป.ลาวเขาจะเอิ้นว่าสินดาด
แมนหรือว่าหมูกระทะนั่นเองค่ะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาเฝ้ากินเลยเฝ้ากินเลยคนนี่เห็นไหมบรรยากาศ
ผู้ใดอยากกินกดหนึ่งมาจ้าจ้าแซ่บๆเลยเห็นแล้วอดใจไม่ไหวแน่นอนเฮ้ยตัวนี้
เนี่ยสามสั่นทีเดียวเลยนะโตเนาะ
เนี่ยสามสั้น คือสามชั้นกรอบๆคือของโปรดคุณน้องดาวเองค่ะทุกคนค่ะผู้ใดอยากมากกดหนึ่งผู้ใดเคยมาแล้วกด2ค่ะทุกคนค่ะวิวดีมากด้านหน้าก็จะเป็นวิวภูเขานะคะเป็นแพริมน้ำ
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศใครว่าบรรยากาศดีกด+1มาหน่อย
นี่
ราคาที่พักก็ไม่แพงนะ
คืนละ 1,050 บาทเป็นแพริมน้ำติดแอร์ค่ะ
แบบนี้เลย
ใช่แบบนี้เลย
มีรวมอาหารเช้าแล้วนะราคานี้
ใช่ค่ะ
หารกัน2คนก็ตกคนละประมาณ500กว่าบาท
550 บาทใช่
1,050 บาทก็จะหาเรือ550 525
ไปตกเลข
<laughs> ประมาณ500กว่าบาททุกคนประมาณ 500นี่แหละ
คิดบวกไม่ถูก
นี่ทำไมอ่ะ
กับถนัดคิดถึงคูณไง
<laughs>
มากินต่อค่ะ
เดี๋ยวผมจะลองชิมดูหน่อยหมูกระทะหรือว่าสิ้นดาดนะครับที่สปป.ลาว
แซ่บ
ลองมา
น้ำจิ้มถั่ว
มาเด้อกินหมูกระทะน้ำกันเด้อ
มาเด้อมาเด้อซินดาดเด้อ
หมูกระทะริมน้ำเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ นี่ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินหมูกระทะริมน้ำอยู่สปป.ลาวเด้อนี่บรรยากาศแบบนี้เลย
เราชอบบรรยากาศนี้นะเห็นวิวภูเขาเนี่ยแล้วกินสิ้นดาดไปดูวิวไปโอ้ยโล่งโตสุดยอดเลย
นี่เห็นไหมแม่ค้ากินสิ้นดาดปากก็ยังสวยนะจ๊ะทุกคน
แม่นแล้วเนาะเพราะว่าแม่ค้าใส่ลิปฟินเวอร์นี่เอามานำได้นี่
พกตลอด
พกตลอดค่ะขาดบ่ได้ค่ะปากจะซีดจะดำไม่ได้นะคะดาวฟินเวอร์นะคะต้องปากสวยค่ะทุกคนค่ะเป็นแบรนด์ของดาวเองนะคะไปไหนไปด้วยเอาไปติดตัวตลอดเลยมีทั้งหมด7สีนะจ๊ะ
นี่เป็นสีประมาณนี้ราคาเท่าไหร่ลิปฟินเวอร์
นี่ เป็นสีประมาณนี้แท่งหนึ่งนะคะ159 บาทค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่น2แท่งส่งฟรีนะคะโปรนี้เฉพาะในไทยนะคะคนลาวเบิงยูอยากได้มีตัวแทนฝั่งลาวเลยเด้อพิมพ์คำว่าสนใจเป็นภาษาลาวได้เด้อมีตัวแทนฝั่งลาวแล้วกินซินดาดปากก็ต้องสวยเด้อแตะให้เบิงเด้อจ้าสีแดงนี่กระแตะเบาๆนะผู้ใดบ่อยากให้มันแดงแห้งกระแตะเบาๆ
นี่ ไหนครับเบิ้งนะ โอ้ยเห็นว่านี่
ผู้ใดอยากปากสวยสั่งซื้อโลจ้าลิปฟินเวอร์ค่ะแบรนด์ของน้องดาวเองนะคะไปไหนไปด้วยเอาพกติดตัวไปตลอดเลยขาดบ่ได้จ้า
นี่
ดาวฟินเวอร์ต้องปากสวยค่ะสีปากต้องงามเห็นบอมาเล่นหน้าปากก็ต้องสวยมาอยู่ฝั่งลาวปากก็ต้องงามค่ะปากงามเลยก็กินต่อค่ะ
<laughs> <laughs> มา เฮ้ยเดี๋ยวพลิกก่อนอันนี้ เอานี่โอ้ดาวเอาสามสั่นก่อน
สุกหรือยังล่ะ
ลุกแล้วห้องไฮเตอร์เลย
มันสีหูดับมันสิได้เมียใหม่เด้นี่
<laughs>
ดาวฟินเวอร์หูดับนี่ออกข่าวหนาหนึ่งเด้ดิ จิ้มน้ำจิ้มหลายๆเพราะว่ามักน้ำจิ้มนี่แห้ง
น้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มถั่ว อื้อหือทุกคน
น้ำจิ้มแซ่บมาก มันหวานๆค่ะทุกคน
ใช่
มันหอมถั่วน้ำ
แล้วเราไม่ได้สั่งแค่หมูกระทะมานะ มีตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งแล้วก็จะมีกบทอดนะ เนี่ยแล้วก็จะมีแกงหน่อไม้สั่งไปเนี่ยเป็นขาแบบนี้เลย
ลองซิมเบิ่งเบิ่งเขาชุบแป้งทอดมาเหรอ กบทอดกบทอด
อบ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 
มีใครชอบกินบ้างกบทอดกดบวกหนึ่งมาหน่อย
ขาโอ่งเลยจิ้มน้ำจิ้มนี่
ชิ้นนี้ ไป
แซ่บ ของโปรดฉันเลยกบอบ
เนื้อจะแน่นหน่อยนะตรงอะไรนะตรงน่องเขา
เนื้อนุ่ม แล้วลองจิ้มน้ำจิ้มถั่วได้บ่
จะเป็นยังไงจิ้มถั่ว
ว่ามันสิเข้ากันบ่น้ำจิ้มซินดาดกับอบทอดกบทอด
เขาบ่น้ำจิ้มถั่ว
เข้ากันเลยไหม
อุ้ยผู้หญิงที่กินกบคนนี้
กบทอด
นี่โอ้ย
ผู้สาวกินกบมักบ่
กินกบปากก็งามเนาะนี่เห็นไหม
พอใส่ลิปฟินเวอร์
<laughs>
อยากปากสวยกับสั่งโหลดเดอร์
นี่
น้ำจิ้มกับน้ำจิ้มนี่แซ่บนะ
น้ำจิ้มไอ้หมูกระทะเนี่ยนะเขาเลยนะ
เข้า
ผู้ใดเบิ่งจากเมืองใดแขวงใดคอมเมนต์กันได้เด้อมื้อนี้พาสาวฟินเวอร์มากินหมูกระทะอยู่แขวงคำม่วนสปป.ลาว
เราสองคนบ่ต้องลดน้ำหนักดอกเนาะเฒ่าเนาะ
<laughs>
พุงทะยานขึ้นไปเฒ่าเอ้ย
กินก่อนค่อยลด
เออพุงทะยานไปเฒ่า เดี๋ยวค่อยลดเฮา
เฮ้ยใส่ผักอีกหน่อยผักแสบกำลังแสบเลย
เธอเน้นผักไปเลยฉันจะเน้นหมู
<laughs> โอ้ยผัวกินผักเมียกินหมู
เอากระเน้นไปตีเนาะเมียมันวัฒนะหมูกระทะกับแฟนโอ้ยลงตู่
นี่
ขีบให้เมียกินแน่แม่ก็สิได้เป็นอันสามีดีเด่น
<laughs> บ่
เออ
นี่ทุกคนบรรยากาศตอนเย็นจะเป็นแบบนี้เลยใครมาหน้าฝนก็จะเจอน้ำประมาณนี้แหละครับมันตามฤดูกาลช่วงนี้น้ำเยอะแต่ถ้าแบบหน้าหนาว
เน้นเอาบรรยากาศก็ได้อยู่นะ
ใช่หน้าหนาวน่าจะสวยมากน้ำน่าจะใส
สายกิ้งเลยอะ
นี่น้ำมันไหลมาเรื่อยๆเลยน่าจะไหลลงโขงน้ำนี่ใช่ไหมมีคนท่าแขกดูอยู่ไหมครับน้ำนี้ไหลลงแม่น้ำโขงไหมแม่น้ำคลองบ่น้ำนี่คอมเมนต์หน่อยใครว่าบรรยากาศดีกดบวกหนึ่งให้หน่อยทุกคนใครกำลังดูอยู่นะใครว่าบรรยากาศดีช่วยกดบวกหนึ่งให้หน่อยผู้สาวก็กินแต่กบอย่างเดียวเลย
กินกบชีวิตฉันขาดกบบ่ได้จะไปเฮ็ดจังไดมาคือได้เมียตะกะแท้
กินสุยาง
กินก็กินหลายกินซุอย่าง
ทุกคนอันนี้ไปสั่งแกงหน่อไม้มา
โอ้ยนี่ของแซ่บ
เอาตรงนะ มาที่สวรรณเขตหรือไม่ก็คำม่วนต้องมาลองกินแกงหน่อไม้ที่สปป.
แกงหน่อไม้พิเศษก็คือใส่ผักขะแยงค่ะมันสีหอมค่ะทุกคนค่ะดูสีน่ากินมาก
ลาว นี่ อุ้ยหอมมาก กินทุกอย่างกินทั้งกบกินทั้งตำบักหุ่งกินทั้งแกงหน่อไม้เป็นยังไง
โอ้ย ยอด
ยอดนี่กินกับข้าวห่อนๆเนาะ
10 กินแกงหน่อไม้ริมน้ำค่ะ
นี่โอ้โหทุกคนมีใครชอบกินแกงหน่อไม้แบบดาวบ้าง
มา
เขาจะใส่ปลาแดกแล้วก็ผักขะแยง
แม่ ผักขะแยงมันสิหอมผักขะแยงนี่เห็นปะ ผักขะแยงหน้า
โอ้โห งับคำนี้ แซ่บ หมูกระทะกับพ่อหมูกระทะเขาก็อยากกิน
กินน้ำของวิธีคนสิผอม
<laughs>
อ้วนไปทั้งหนาค่ะพุงทะยานสู่เลข6ค่ะ น้ำหนักคอย
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศตอนเย็นนี่เห็นไหมเขาเริ่มเปิดไฟแล้วเป็นบรรยากาศประมาณนี้โอ้ยทุกคนใครว่าบรรยากาศดีกดบวกหนึ่งมาหน่อยตอนเช้ามาดูนะว่าจะมีหมอกไหมทุกคนเราอยากเห็นเหมือนกัน
เขาว่าโอกาสมีสูงนะ
ใช่ฝนตกด้วยเมื่อเช้า
อุ้ยแต่เขามีอูหนาหองก็สิเนาะ
มา หน้าฝนก็ดีอย่างหนึ่งคือเราจะเห็นป่าเขียว
แมน
แล้วก็หมอกอันนี้เรามา low season นะทุกคนนะโอ้ยสั่งกระจุยเลยเนาะมื้อนี้เนาะเงินไทยนี่
เงินผัวก็คือเงินเมียเงินเมียก็คือเงินเมียนะคะ
เอา
นั่นละ
สรุป
สรุปก็คือเงินผัวก็คือเงินเมีย
แล้วเงินเมีย
เงินเมียก็คือเงินเมีย
เอา
เสื้อเมียจะเริ่มทุกคนค่ะ
ว่าอย่างนะ
ทำมือนึงเขาอ้วนเธอแจ้งเขาบอก
กะถามว่าสิฮักบ่ กะฮักคือเก่า
ก็กินต่อ
<laughs> ทุกคนอันนี้เป็นบรรยากาศหน้าที่พักเรานะเห็นไหมเราเปิดไฟตอนเย็นบรรยากาศตอนเย็นเป็นประมาณนี้เลยมีภูเขามีแม่น้ำต้นไม้เขียวมากข้อดีของการมาหน้าฝนนะ
แล้วก็มีเรา เงียบกิ๊บ
คือป่าเขียวอะไรนะฮะ
เขาก็ว่าแล้วก็มีเราไง
เอาบอก <laughs> เอาบอก โอ้ยมี
สร้างมันถอดกินข้าวซะ
เอาบอกมีดาวด้วย <laughs> แล้วก็มีอะไรนะ
บ่ได้เบ้ายังดอก
บอก
กบแซ่บ
โผล่มาบ่อยจังหวะเอาเนาะ <laughs> นี่ทุกคนแซ่บบ่ดาว
แซ่บ
ว้าหมูกระทะบ่ทันแล้วมันเอาขนมต่อ <laughs> เอากระเพาะใดมาใส่ดาว
เอากินข้าวต้องกินขนมต่อ
โอ้ คุณ หมูกระทะแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง กับ <laughs> ขนมต่ออีก
มันยังเพิ่งถึง4 ทุ่มนะ
บ่
มันกินได้อีก <laughs> ผู้หญิงที่กินเก่งคนนี้เป็นของเธอนะ กินไปอ้วนไปอะไรพวกกระหักดอก
<laughs>
เป็นปะ
แมน
กินต่อสิ
ว่าเดี๋ยวแมนอยู่เดี๋ยวสิพาไปออกกำลังกายให้เขา
บอกค่ะ
<laughs> เป็นอย่าง
ถนัดนั่งหน้าเตาค่ะ บ่ถนัดแล่นบนลู่วิ่งค่ะ
ว่า
ถนัดนั่งหน้าเตา ความสุขของฉันคือการได้กิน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 แล้วก็กิน
<laughs> โอเค
กินกินแล้วก็นอนสักพักข่อยก็สิไปนอนเบิ่งที่นอน
เพื่อน
<laughs> ข่อยบ่ออกกำลังกายเขาเมื่อย
<laughs>
มี passion ในการกิน